สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องพิชญา Channel นะคะ ก็จะพามาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้เสนอเมนูน้ำพริกตะไคร้นะคะ ก็มีหมูสับ หอม แดง กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะขามเปียกนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจียวหอมกันนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ก็คนคนคนนะคะ เราจะเจียวจนกว่าหอมนี่จะเหลืองเลยนะคะ จะสุก เราก็จะทำการเจียวจนเหลืองเลยนะคะ นี่ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ หอมเจียวของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเจียวตะไคร้ต่อนะคะ ก็จะใช้น้ำมันเมื่อกี้นะคะ ที่เราเจียวหอมไปนะคะ ก็เอาตะไคร้มาเจียวต่อนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตะไคร้เนี่ยจะไหม้นะคะ เพราะว่าตะไคร้ไหม้ง่ายค่ะ ส่วนใบมะกรูดนะคะ เราก็จะทำการทอดนะคะ ทอดในตะแกรงแบบนี้นะคะ เพราะว่าทอดนิดเดียวนะคะ แค่ให้หอมๆนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไหม้ เครื่องปรุงของเราเมื่อกี้นะคะ ลืม เนี่ยค่ะ ต้องใช้พริกด้วยนะคะ พริกพอดีคั่วแล้วก็ป่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะทำการตำนะคะ ผสมเครื่องที่เราทอดนะคะ ก็จะมีหอมซอยทอดนะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกป่นโขลกนะคะ เดี๋ยวโขลกก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หมูสับลงไปโขลกเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะคะ ก็เอากระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ มาผัด มาเจียวค่ะ ให้เหลืองๆ ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำพริกของเราจะน้ำมันเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามีหอมทอด กระเทียม อะไรนะ ตะไคร้ก็ทอดแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำมันแล้ว นี่ก็ใช้น้ำมันน้อยๆเอานะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่หมูที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ผัก ถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ ตอนนี้ก็หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไป แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบค่ะ แล้วก็ชิมดู ถ้ายังไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาหรือใส่เกลือก็ได้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาน้ำพริกของเราก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตักใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกหมูตะไคร้ของเราก็โรยด้วยมะกรูดทอดนะคะ มะกรูดซอยทอดนะคะ ก็กินกับผักสดข้าวสวยร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ กินกับผักต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นคลิปแรกที่ทำกับข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ